พระสุธากัมบนาศพระสุธากัมบนาศกำลังมาพระสุธากัมบนาศพระสุธากัมบนาศ
จงระวังไว้ดี จะมุ่งหน้าต่อไป
ฉันก็เพียงทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ไม่เคยคิดจะเป็นราชาอะไรนั่นเลย
ขอสาบาน
ที่ฉันต้องการก็เพียงแค่อยากปกป้องเธอเท่านั้น ไม่เคยคิดจะจับมีดขึ้นมาเลย
ขอสาบาน น้ำตาไหลลินไหลซึ่งความหวาดกลัวมอดไหมมอดไหม เธอบอกว่ามีบางสิ่งที่ฉันมองข้ามไป แม้แต่ตอนนี้ก็ยังหลงทางอยู่ในสายหมอกที่ไม่รู้ตัว
แม้จะสูญเสียทุกสิ่งและล้มลง แต่ฉันก็จะเผชิญหน้ากับมัน แม้จะถูกช่วงชิงสูญเสียทุกสิ่ง จนไม่เหลืออะไรเลย ต่อให้สูญเสียไปภายนอกกำแพงนี้แต่ฉันยังตายตอนนี้ไม่ได้ ฉันไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว เพราะที่ฉันมาเพียงเพื่อ
จงระวังให้ดี